G1 G2
รับทราบ
ฮึบ เฮ้ย นี่
เราจะจัดการปลอมตัวให้เธอเองไอ้ลูกเขยรับรองแม่ของเธอไม่มีทางดูออกแน่
ชักหวั่นหวั่นใจแฮะ
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่มีแบบไหนดูเข้าท่าเข้าทางเลย
หนูขอลองดูหน่อยนะคะ เริ่มจากเอาแว่นตาออกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่คอนแทคเลนส์แทนมัดรวบผมขึ้นปล่อยผมข้างหน้าไว้นิดหน่อย ประมาณนี้พอได้ไหมคะพ่อ
โอ้โห แบบนี้ดูโอเคเฉยเลยแกสองคนนี่มันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆมันพ่อ เป็นไงไอ้ลูกเขยชอบลุคนี้ไหมล่ะ
ก็แปลกๆเหมือนกันครับ แต่ก็น่าจะดูโอเคที่สุดแล้วครับ ดูไม่ยุ่งยากด้วย
บ้านวินเช้าวันต่อมา
ช่วงนี้ผมเรียนเร็วหน่อยนะครับแม่มีนัดติวตอนเช้าครับ
ช่วงนี้ดูทำตัวแปลกๆนะ
อีกหนึ่งอาทิตย์จะมีการสอบคัดตัว ถึงจะเหลืออีกแค่ไม่กี่วันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ระยะทางจากบ้านไปที่โรงเรียน ปกติก็จะประมาณ 1.5 กิโลเมตรแต่ถ้าอ้อมไปทางสวนสาธารณะก็จะร่วมๆ 2.5 กิโลเมตร เราจะใช้เส้นทางนี้เพื่อเป็นการฝึกร่างกายเตรียมพร้อมแทนการนั่งรถไปโรงเรียน เลี้ยงบอลไปด้วยแบบนี้นี่แหละมาลองวัดกันเจ้าร่างกายของฉัน
1 สัปดาห์กับโปรแกรมฝึกของวิน สวดมนต์ฝึกทำสมาธิซ้อมยิงบอลซ้อมบอลกับยาซี เข้ายิม คอยควบคุมและเช็คการทำงานของหัวใจ
ถ้าออกกำลังกายประมาณนี้ชีพจรจะยังปกติสินะ
และแล้วก็มาถึงวันคัดตัวนักกีฬา
โอ้วันนี้อากาศช่างแจ่มใสปลอดโปร่งช่างเป็นใจ
ขอให้ทุกคนที่เข้าทดสอบมารวมกันทางนี้เลย วินยังไม่มาอีกเหรอ
ที่ผ่านมาเด็กเนิร์ดบ้าเรียนอย่างเรา ที่ได้แค่เฝ้ามองฟุตบอลอยู่ข้างสนามมาตลอด ไม่กล้าแม้แต่จะคิดว่าจะมีโอกาสได้เล่นฟุตบอลแบบจริงจังแต่วันนี้ เรามีโอกาสนั้นแล้ว เราจะไม่ยอมปล่อยโอกาสนั้นไปง่ายๆ
มาแล้วเหรอเจ้าลูกเขย
มาสักทีนะ วิน
เปิดตัวได้หน้าหมันไส้ไม่เลวเลยนี่หว่า เมื่อมาพร้อมกันแล้วจงตั้งใจฟังกติกา แบบทดสอบคัดตัวจะมี3ส่วน ส่วนแรกจะทดสอบเทคนิคและทักษะด้านฟุตบอลคะแนนเต็ม50คะแนน ส่วนที่2ก็จะเป็นแบบทดสอบสมรรถภาพทางกายอีก50คะแนน ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นแบบทดสอบพิเศษอีก50คะแนน
สวยแล้ววิน
คะแนนทักษะกับสมรรถภาพร่างกาย แบ่งกันครึ่งๆเลยเหรอ
ทดสอบทักษะฟุตบอลอาจไม่ต้องห่วงมาก คงต้องไปลุ้นกับแบบทดสอบสมรรถภาพแล้วล่ะ
และจากผู้สมัคร20คนเราจะคัดเอาผู้ที่มีคะแนนสูงสุด3คน แค่3คนเท่านั้น เหลือโควต้าแค่
เฮ้ย ของฉันเจ๋งกว่าว่ะ
2 และ1โควต้าฉันจองแล้ว
คัดตัวได้โหดหินสมเป็นลุงเลยนะ
ไม่ได้ใส่แว่นแล้ววิน
เริ่มจากจับฉลากคิวเพื่อเป็นลำดับ
ไหนดิได้อะไร
ฉันได้ก่อนนายว่ะ
ที่ในการเข้าทดสอบ
โอ้โหย
ฉันได้ลำดับ14แล้วนายอ่ะ
ของฉัน15
เข้าสู่การทดสอบภาคทักษะฟุตบอลนะคะ
ใครได้ก่อนใครแล้วเนี่ย
โปรแกรมแรกจะเป็นทักษะการเลี้ยงบอล
ก็ดีนะ
ให้เลี้ยงผ่านกรวยทุกจุด โดยใช้เวลาให้น้อยที่สุด
เอาหน่อยเว้ย
น่ารักเลยใช่ไหมล่ะ
หมายถึงฉันเหรอ
คุณยาซีต่างหากเล่าทั้งสวยทั้งเก่งและก็เหมาะสมกับฉันเป็นที่สุดไม่ใช่นายไฟ
อ๋อ
พวกนายได้ลำดับใกล้ฉันอาจจะท้อใจหน่อยนะเพราะว่าอึ้งในความเก่งของฉันไง
ลำดับต่อไป หมายเลข 14
มาแล้วครับ ผมจะพยายามให้เต็มที่เลยนะครับคุณยาซีด
ค่ะ
ส่ง mini heart
สู้ๆนะ
ไปแล้วนะครับ ใช้ได้เลยเจ้าหมายเลข14นี่
ว้าวเร็วปรูดเลย ไม่ได้มีดีแค่ปากจริงๆด้วย
ต่อไปคุณหมายเลข15
พร้อมแล้วครับ
สู้ๆนะ
คนนั้นน่ะฉันจองแล้ว
ชุบ เฮ้ย
โอ้ เลี้ยงได้ถนัดทั้งสองเท้า 11 วิ <laughs> ก็งั้นๆของเราแค่5 วิเองก็ยังช้ากว่าฉันอยู่ดี
แบบนี้วินแย่แน่ๆค่ะ วิ่ง speed 100 เมตรใช้เวลา 15 วินาที วิ่ง 1 กิโลเมตรในเวลา 17 นาที bench press ยกน้ำหนักอยู่ที่ 35 กิโล วิดพื้นได้ 25 ครั้ง squat jump 30 ครั้ง ดึงข้อได้เพียง 20 ครั้ง คะแนนทดสอบสมรรถภาพร่างกายต่ำกว่าคนอื่นเยอะเลยค่ะพ่อ ไม่มีทางไหนช่วยวินได้เลยเหรอคะพ่อ
เราต้องการคนเก่งที่สุด หากไม่ติด top three ก็ถือว่าไม่ผ่าน คนที่นั่งจับเจ้าอยู่กับโต๊ะถือแต่ตำราเรียนมาตลอดจะมุมานะฝึกซ้อมแค่1 อาทิตย์และจะเอาชนะสภาพร่างกายตัวเองได้ไอ้พรสวรรค์แบบนั้นมันไม่มีหรอก เอาละเมื่อทดสอบแบบทดสอบที่1กับ2กันหมดแล้วจะเข้าสู่แบบทดสอบพิเศษกันแล้วนะ
มาแล้ว
โดยมีเงื่อนไขกติกาอยู่ว่า แบบทดสอบนี้จะขึ้นอยู่กับความสมัครใจจะเลือกเข้าสอบหรือไม่ก็ได้หากสอบผ่านก็จะได้คะแนนเพิ่ม50คะแนน แต่หากไม่ผ่านจะต้องถูกลบไป50คะแนนเช่นกัน แบบทดสอบที่เลือกได้ว่าจะเข้าร่วมหรือไม่บวกลบ50คะแนนเป็นแบบทดสอบที่วัดการตัดสินใจด้วยสินะเนี่ย เลือกเอาคนที่มีคะแนนสูงสุด3คนจากคนที่เข้าสมัครทั้งหมด20คน จากการทดสอบที่ผ่านมาเราคิดว่าทำได้ดีพอสมควรคะแนนทักษะก็เจ๋งคะแนนทดสอบสมรรถภาพก็แจ่ม รวมๆแล้วคงอยู่ในคะแนนท็อป3แน่ๆหากเลือกทดสอบถ้าผ่านก็จะได้คะแนนสูงลิ่วแต่หากติดลบก็อาจจะร่วงจากคะแนนท็อป3ได้เลยทีเดียว เทพๆอย่างเราจึงไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเข้าทดสอบนี้ก็ได้โอ้ยเครียดจนหน้าแก่เลยเราเพราะฉะนั้นพวกที่จะเลือกเข้าทดสอบก็จะมีแค่คนที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วหรือพวกคะแนนต่ำเตี้ยเรี่ยดินหรือไม่ก็
ผมขอเข้ารับการทดสอบครับ
พวกโง่เง่าเต่าตุ่นเท่านั้น มาแจ้งชื่อกันได้เลย
สำหรับคนอื่นไม่รู้ แต่สำหรับเรามันคือการบังคับเลือกต่างหาก ถ้าจะมีโอกาสเป็น1 ใน 3ก็มีแต่ต้องเลือกทางนี้เท่านั้น แม้จะมั่นใจในการทดสอบทักษะฟุตบอล แต่การทดสอบสมรรถภาพก็มั่นใจว่าคะแนนยังไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบเช่นกัน
สำหรับวิน คือโจทย์บังคับสินะ
4 คนเหรอ และต่อไปนี้คือการทดสอบพิเศษข้อที่3จงฝ่าคู่กองหลังตัวจริงของทีมประกายดาวไปทำประตูให้ได้
โอ้โห <laughs> คิดถูกแล้วจริงๆที่ไม่เลือกเข้าทดสอบนี้
ดีใจออกนอกหน้าเชียวนะ โดยจะให้โอกาสแต่ละคนบุก2 รอบเท่านั้น
เอาจะเริ่มกันหรือยังเล่า อยากหักกระดูกไอ้พวกเด็กใหม่จะแย่อยู่แล้ว
ไม่น่ามาเลยยอมตกรอบไปก่อนก็ดีแล้วจะให้ผ่านกองหลังตัวจริงเนี่ยนะ
ใครพร้อมแล้วก็บุกเข้ามาได้เลย
เฮ้ยมาถึงขั้นนี้แล้วฉันไม่กลัวหรอกถึงจะเป็นรุ่นพี่ก็เถอะจะผ่านไปให้ได้เลยคอยดู โอ้ยช่วยด้วยขาฉัน
ทีมปฐมพยาบาลเข้าไปดูหน่อยเร็ว
ไอ้กล้าเล่นแรงตามเคย แบบนี้พวกเด็กใหม่หงอกันหมดพอดี
ผมขอถอนตัวครับ
อ้าวเฮ้ย
<laughs> จบเร็วกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย <laughs>
ดูเหมือนจะเหลือคนใจถึง อยู่อีกคน
มีใครอยากจะถอนตัวอีกไหม บอกไว้ก่อนนะว่าไอ้คนอย่างฉันน่ะมันออมมือไม่เป็น
เอ้ยถอนตัวดีไหมไอ้ลูกเขยตอนนี้ยังทันนะชักเป็นห่วงแล้วสิโอ้ย
ไม่ทันแล้วล่ะค่ะพ่อ ไอ้ท่าขยับแว่นแบบนั้น มันท่าวิเคราะห์เกม พร้อมสู้ของวิน
โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ